ฝีเท้านะ ก็ยังอยู่กับพวกเราจนมาถึงกับช่วงท้ายรายการ ครับวันนี้ก็ขอบคุณอย่างสูงขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ให้กำลังใจจนมาถึงคู่สุดท้ายก็ส่งท้ายรายการ ครับนักชกฝ่ายแดงคือทางด้านของคิจักสอพิทักษ์ลูกหลานของน้องชาวซองแมวแคนดง ครับน้ำเงินก็ฟ้าสดอนาแซงก็ เป็นนักชกที่เขาเรียกว่านักชกเพลย์บอยและขวัญใจแม่ไม้ กับพวกพ่อค้าวัวพ่อค้าควายนะฮะ ในตระกูลเดียวกันกับคมทองนะฮะ กรรมการผู้ตัดสินบัญชีก็ใช้กรรมการธีรวุฒิกาแดงกับลูกหลานของน้องชาวตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงปัจจุบันก็ห้ามอยู่ทางศึกเจ้ามวยไทย ครับทางไทยทีวีสีช่องสามนะครับ โดยเฉพาะช่วงช่วงช่วงวันเสาร์นะฮะ นี่ก็วันนี้ก็ เดินทางจากนู่นครับ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยก็นั่งเครื่องตรงมานี่เลย มาห้ามคู่เอกคู่เดียวนะครับคู่นี้นะฮะเพื่อได้ค่าเครื่องนะฮะ ไม่งั้นอาจารย์จันทวัฒน์ไม่จ่ายค่าเครื่องให้อาจารย์ธีรวุฒินะ แหมไม่ต้องวายโดนละมั้งกูว่าเนี่ยมันเสมอเวลาไทยถอด เกิดมึงตีได้สองยกเขาตัดเข่าขาวปั๊บพวกอยู่ทั้งบ้านบ่ได้เบิ้งนะมึงนะ เขาเสียดากูเนี่ยนะ โอ้ได้วายคู่นะครับสมก็เป็นคู่เอกเลยครับ คู่นี้ เราจะชกกันที่สิบสองยกครับใช้กติกามวยสากลนะครับ เอาให้ ตายไปข้างหนึ่งเลยฮะ บักต้นมาไหววะละหัวหนามานะ บักสดโอ้ยข่อยคือบอกสามยกเจ้ามาประกาศยังสิบสองมานะ เออประกาศยังไงมันก็ซกกันนะมาไปเถียงไม่เลี้ยงเขาเจ้านะ บอย เอาไหวไปไหวมาบรรดากรรมการซะแน่ละทั้งเลย จมปากจมคำอยู่ คู่เอ็ด ย่ำบักสดอยู่ข้างล่างจะสาเฝ้าแยกเด้อ ให้เขาทับมันย้อน โทษฐานนี่มันจมไอ้โมเฮาอ่าเอาโอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะ วันนี้เราได้กรรมการจากดูดูสติ๊กเกอร์ด้านหลังนะฮะโลโก้ด้านหลังไทยซีวีสีช่องสามด้วย มึงมาธรรมดาได้สดต้นมึงได้กรรมการทีวีได้มาหามสู้เนี่ย มันมันอายเอามาจากตู้เย็นเอามาจากพัดลมได้ทีวีเฉพาะได้เนี่ย กรรมการทีวี
ไอ้ยื้อบอก
แต่นักมวยเนี่ยวิทยุท่านทรานซิสเตอร์ท่านนินเก่าๆเอาเห็ดแนวไหนกันล่ะแม่เนี่ย บอ เอาไปต้น มันมาหยามึงอย่าน้อง นะ มา มันไปซื้อควายทางบ้านมึงอยากขายอยู่หันนะ มึงเห็นกันได้หลีนะ เออตอนแรกกูใส่ซองไปหาพันกูเริ่มสิถอดซองแล้วกันมึงคุยกัน ถอดละหนึ่งพันนะครับเออ คุยกันเบิ้ง เอาจอบกันไป กูบอกกรรมการไล่ลงบ่ได้คาโตจักบาทเด้อ โฮมอยู่กับคนภาคผู้เดียวนะมึงโอ้โหมันเอากันดีหลีเลยเอาเอา แม่มึงเนี่ยลมบางงางเลยปะเนี่ย ลุกขึ้นมาต้น โอ้ยหัวหน้าผมว่าผมสิรอดโตอยู่เนี่ย ไอ้แสบเป็นน้ำหาผมจนพ่อมานะ แสบกับแสบสมซื่อเลย ลูกน้องลี่แสบกับน้ำพ่อเว้ย คู่นี้นะครับถ้าน็อกไปในสามยกเนี่ยรับหนึ่งหมื่นบาทจากแอนตาซินนะฮะ ดุเดือด เข่าลอยศอกกลับจระเข้ฟาดหางรับสามหมื่นบาท นี่ น็อกภายในสามยกรับอีกหนึ่งหมื่นบาทนะฮะอาทิตย์หน้ามารับที่นี่นะฮะ เออเอา มนเข้าไปเอาต้นกำปั้นยังไงดักมันหลดยังนะ เออมึงแน่จริงกูจะไปตีทองต้นนี้มันเสียหักกันนะแม่มึงมึงมึงขักบอไป มึง มึงวะเนี่ย ใส่บ้านอยู่ทางไหนมึงวะเนี่ย โอ้อย่างนั้นธรรมดาเดี๋ยวนับเหรอมึงมาเนี่ย เออต้องนับเหรอมึงถือคักวันน่ะนะ ตายบ่มึงมาเนี่ยบักสดกูมาเนี่ยโอ้เอาเอาอีหลีดิต้น บักสมห่อละห้าบาทมึงเอาอีหลีดิ บักเตี้ยหม้อต้อบักขามขึ้นข้อ บ่ธรรมดาเด้อต้นแม่ตายเด้อบักสดกูมาเนี่ย โอ้ของขวมเลยเด้อมาเนี่ย ของขวมเลยเด้อมาเนี่ยนะเอ้ยมาเบิ่งเด้อมาเนี่ย ของขวมรถผาป้าบ้านหน้าแซงขวมเลยเด้อมาเนี่ย เอาตายแล้วบักต้นกูลุกมาต้นลุกขึ้นมาเศร้าแข็งหัวขึ้นมาไปไปไปกินน้ำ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 ก่อน เออเอาน้ำกระท่อมมันกินก็ได้มันจะได้มีแห้ง เออมามาดิ กูถอดซ่องก็ห้าร้อยกูเอาให้กาน้ำห้อนคนละอันเลย เออ โอ้ได้ดูเดือดแล้วสดนี่นี่เบิ่งกาน้ำห้อนว่าจะต้มกาแฟเออ ฮะ อยู่นะฮะ ซิ่งแซบเลยครับ เอาเอา เห็นแนวไหนกันหรือเปล่าเนี่ยเห็นแนวไหนละต้น เอาต้นเอากระปั้นใหญ่ๆดึกโอ้ บักแห้งเนี่ยเข้ายาวๆมาอย่างไรมึงแทง โอ้แน่จริงมึงจะฝึกกูล้มยกข้างล่างดิเอามึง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  กำปั้นไปต้นต้นเออ ตายแล้วลูกน้องมาเนี่ย แสบเอ้ยยองเอาซ้ำหมายองบ้างเลยมาเนี่ย โอ้โห เลยตนเลยตนลูกน้องเนี่ยแสบเอ้ยมาเนี่ยบักสดมึงมาหัวอยู่หันมึงเสียนับแล้วนะมึงนะ เออมึงถึงนับแล้วมึงแพ้นะกูบอกไว้ก่อนนะ เออ บอกไว้ก่อนถ้ามึงเอานับคืนมึงตายยังเขียดนะมึงนะเอาต้นซอก ซอกขี้เมียงมึงจงไม่นะ เอามึงตายเดี๋ยวบาดทะยักเลยโอ้ นี่ละบองมึงสิลุกบ่ขึ้นนะเอาบักต้นกูลุกบ่ขึ้นมาเลย เฮ้ยมึงเป็นกรรมการของคนนี้นะ เฮ้ยพอนี่มันกรรมการทีวีเอาโอ้กูอายเด้มันบักแข้งเลยมันล้มอยู่หน้าบ้านเจ้าของ เออมึงสิแลหนีไปใส่ มึง เออมึงจะไปฟ้าไปซื้องัวเดี๋ยว เอาตายแล้วไปเลย กอดเอวในนั้นต้น โอ้มึงแน่จริงมึงยังไม่เห็นจังสี่ดิ มึงไปเสี่ยงอยู่หลังกรรมการเลย เออ เดี๋ยวยกต่อไปเดี๋ยวกูจะบอกบักต้นเอามอไซค์ขี่น้ำมึงเลย แลนหนีดีมันเนี่ย โอ้หัวหลุดออกไปนอกเชือก ตีท้องมันตีท้องมันมันซุ่มพี่เลี้ยงมา มันก็อยากตีหรอกแต่มันเหียนรอด เอา หัว โอ้โอ้มาเข้าเงาเนี่ยเนาะไอ้พอเลย โอ้เศร้ากินน้ำกันไป เฮ้ยเหลืออีกสามยกคนเด้อ
ไปหาหาปูกันหาหาปู
มันว่าอย่างก่อน เหลืออีกสามยกคนมึงไปทำเป็น โอ้แพ้บักต้นมาก็เอาบักต้นต่อสิบหนึ่งอะ เสร็จบักเตี้ยกูกระคักเลย ลูกนับกระคักถ้ามึงไม่ได้นับขึ้นน่ะ มึงตายกระคัก ตายครับมึงสดมึงเลย โอ้ บักเข้าดอกไงแท้ มาดอกไงแท้เท้า มาดอกโอ้ เอาแม่ต้นศูนย์เลยแม่น้อง แม่งนี่จำเขาริบเลยเฮ้ย โอ้เขาแกงไปใส่กับไปเลยเออ อยู่ทักทักเราไว้มาดิ <laughs> ตายดอกสดลูกน้องเออโอ้มามึนแต่ว่าหมอเนี่ยโอ้ โอ้โหเบิ่งบ่จืด เบิ่งบ่จืดแล่นหนีต้น แล่นหนีเออแล่นหนีก็เพื่อนแล่นมาทักเนี่ย เพื่อนแล่นหนีเสียงอยู่หลังกรรมการมันน่ะเออใหญ่มันหาพ่อ แล่นหนีต้น แล้วเออแล่นหนีเออไปอยู่หลังกรรมการเออมันนำหามือบ่พอหรอกยกข้างหลังกรรมการไว้ ยกข้างหลังเออ มันหามือบ่พอหรอกนะเออน้อยๆมึงเป็นอย่างเขาไปเดินกูจะถอดซ้อนดูเดือดออกได้เนี่ย เอาแม่บักสด บักลีลาไงบักเซียนลีลา ว่าสิแทงไงแต่ละเวนยางอ้อมตัวอยู่สามกิโล โอ้ยกันไปเล่นสนุกเลย คู่ต่อสู้ในเบียร์มึงมันยังละสดเอ้ยเล่งอยู่หันกับบ่แทงอย่างเดียว เอาต้นเอา เอาต้น กำปั้นจุ่มท้องมันหักคาไปที่มันกันนะโอ้โหมันเอาจริงเลยเว้ยเนี่ยบักสดเอาจริงแล้วบักสดมึงอย่าไปหนีบเสีย เตือนมันยังไงมันเอาไว้บักแข้งเอ้ย เสียงอยู่หลังกรรมการเนี่ยโอ้โหโห มัน มันใจว่าจะของถีบเหรอ มึงเห็นว่าต้นเป็นจักรยานเดี๋ยวมึงไปถีบมันน่ะ มึงไม่ได้ถีบแบบมอเตอร์ไซค์ โอ้ยเหมือนเวรเหมือนกรรมแล้วเหมือนเวรเหมือนกรรมแล้วล่ะเอ้ยอย่าจองเวรจองกรรมต่อกันและกัน <laughs> โอ้ประธานในลั่นนะไผ่ก่อน อ๋อกับกับกับแสบแต่มอบมอบ มอบกาน้ำห้อนไปมันต้ม กาแฟกินย่ำมือเศร้า ครับพี่น้องครับมวยเหมือนเด้อครับ ครับพี่น้องเดินทางกลับบ้านก็ให้เดินทางโดยความปลอดภัยครับ ในช่วงปีใหม่ที่จะมาถึงนี่ ครับขอให้ครับพี่น้องโชคดีทุกท่านครับโชคดีมีเงินใช้นอนหลับคอยได้เงินหมื่นนอนตื่นคอยได้เงินแสนเดินควงแขนก็ให้มีแฟนรอๆเด้อสุขใดจะเท่าเมื่อลวกกระเป๋าแล้วเจอเจอสตังค์โอกาสหน้าเจอกันใหม่